เราจะต้องฝึกด้วยการไปเริ่มที่สตูหรือเราจะ
โอ้
ฝึกแบบออนไลน์เลยเพราะว่าตั้งแต่ช่วงโควิดมาหลายคนอ่ะเขาจะฝึกจากออนไลน์หลายหลายหลายคนอาจจะเริ่มจากออนไลน์ด้วยซ้ำเขาก็เลยถามว่าการฝึกออนไลน์เนี่ยเพียงพอไหมหรือว่าเขาต้องจำเป็นต้องไปเจอตัวครูที่สตู
ออนไลน์ อาจจะต้องใช้เวลาสักสิบนาทีนะครับในกับคำถามนี้เนาะเดี๋ยวนี้โน้ตถามโน้ตถามเพื่อนทางบ้านสิบคนก่อนแล้วกันแล้วก็ตัวเราด้วยครูโอด้วยเนาะสิบล้านคนที่อยู่นะครับ
<laughs> สิบล้านคนที่อยู่กับเราตอนนี้นะคะ
ใครคือใครฝึกแต่สตูพิมพ์สอเสือ <laughs> ใครฝึกออนไลน์อย่างเดียวพิมพ์ออ่างใครเคยฝึกทั้งสองอย่าง สอเสือออ่างครับของโน้ตสอเสือออ่างเนาะโน้ตเคยฝึกทั้งสตูแล้วก็ฝึกออนไลน์เพราะโน้ตเป็นครูสอนทั้งสตูและออนไลน์ครูเบียร์ล่ะ
เบียร์เริ่มจากสตูก่อนแล้วก็
อืม
ออ่างแล้วก็สตูบ้างออ่างบ้างหลังๆออ่างล้วน
เออหลังๆโน้ตก็ออ่างล้วนเนาะอืม
ๆค่ะ
ทีนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยโอ้ยสอเสือออ่างหลายคนนะเนี่ย
เออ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 
สอเสือออ่าง แสดงว่าจริงๆแล้วอ่ะเผอิญโควิดเนี่ยมันดันปรับให้โยคะเนี่ยกลายเป็นเรื่องออนไลน์โน้ตคิดว่านะหรือไม่ก่อนหน้านั้นนิดนึงก็จะมีพวกออนไลน์มันยังไม่ได้ดังมากอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะสตูแหละนะครับ
อืม อืม
เผอิญคำถามเนี้ยมันมันมีมาเพราะว่ามันดันเป็นช่วงที่โควิดปรับ new normal แหละโน้ตว่า
ใช
อ่ะ
่
ขออนุญาตถ้าอย่างนั้นเนี่ยเบียร์ก่อนดีกว่าแล้วโน้ตจะช่วยช่วยเริ่มเบียร์เล่าประสบการณ์เบียร์นะนักเรียนเพื่อนๆทางบ้านฟังนะเบียร์เนี่ย จะเป็นแบบกลับด้านกับคนอื่นเขาอะอ่ะเบียร์ลองดูเราคิดว่าไม่รู้นะเราคิดว่าอ่ะเบียร์
หรอ คือ คือเบียร์เริ่มโยคะ ถ้าเอาแบบเริ่มจริงๆเลยนะคะสตาร์ทอะคือเบียร์เริ่มจากหนังสือคือเบียร์ซื้อแบบหนังสือมาแล้วก็เปิดแล้วก็ฝึกตามพอเริ่มจากหนังสือเสร็จก็เริ่มไปสตูไปสตูแบบมีเวลาหลังเลิกงานหรืออะไรเงี้ยช่วงว่างๆก็คือไปฝึกที่สตูเสร็จแล้วก็เรียนคอร์สครูเรียนคอร์สครูเสร็จหลังๆก็พอเริ่มมีออนไลน์ก็ฝึกออนไลน์แล้วก็รู้สึกว่า
อ่า อืม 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 อืม
เออก็ได้นี่อะไรอย่างเงี้ยเบียร์ก็เลยตอนเนี้ยคงยืนพื้นที่ออนไลน์ตลอด
อืม
อืมประมาณนั้น
คือ มันฝึกอะฝึกกับอะไรก็ได้ทีนี้เนี่ยแต่ความลึกซึ้งหรือเข้าใจเนี่ยอันไหนดีกว่าอันไหนไม่ดีกว่าเนี่ยอันนี้เรามาคุยกันนิดนึงเนาะตอนแรกเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยโนตคิดว่าการฝึกเนี่ยเป็นเรื่องของการฝึกกับครู
อืม อืม
หมายถึงว่าการที่มีครูอยู่ข้างหน้าแล้วเราฝึกเนี่ยดีกว่า เพราะออนไลน์เนี่ยมันเป็นเรื่องของ one way communication คือ
อืม
มันเป็น flat แบบเบียร์มันมันเป็นไม่มีการถามตอบอ่า เราก็เลยเมื่อก่อนเรามองว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราฝึกกับครูเนี่ยได้ประโยชน์กว่าออนไลน์เนี่ยน่าจะไม่ค่อยได้ประโยชน์อืมเนาะจริงๆหลายคนก็คิดแบบนี้นะครับทีนี้เนี่ยโน้ตดันมามองอีกแบบหนึ่งว่าแต่ถ้าคุณหาคลาสออนไลน์ที่มันลึกซึ้งได้ทำ two way communication กับคุณครูได้ก็ไม่ต่างนะจากการไปสตูอีกในหนึ่งคือถ้าคุณไปแต่สตูแต่คุณไม่เคยมี ความลึกซึ้งในการฝึก ผมคิดว่าก็ไม่ต่างอะไรกับการฝึกแบบ แฟลต หรือแบน ก็คือไม่ได้ผลลัพธ์อะไรลึกซึ้งมากขึ้น เบียร์ว่าไหม
อืมจริงเพราะว่าอย่างไปสตูอย่างเงี้ยเราอาจด้วยความที่เราเรียนคลาสรวมแล้วคนเยอะมากเราอาจจะไม่ได้ลึกซึ้งมากเหมือนว่าครูบอกแบบไหนเราก็ทำท่าแบบนั้นเราก็รู้สึกว่าเราก็ได้ท่าประมาณนึงแต่ว่าในเวโยคะที่เป็นไอเดียเป็น concept ลึกซึ้งอ่ะเราก็ยังไม่ได้ขนาดนั้น
อืม อืม อืม
อืม
เนาะ คือประสบการณ์โน้ตโดยตรงที่โน้ตมาเป็นออนไลน์เนาะ เมื่อก่อนคือโน้ตก็จะไม่ชอบออนไลน์ เพราะโน้ตรู้สึกว่าโน้ตไม่รู้จะปรับเขายังไง แต่พอเราเราเข้าใจการใช้เทคนิคออนไลน์แล้วมันก็ช่วยเยอะ มีผู้หญิงคนหนึ่งมาเรียนกับโน้ตนะครับ ก็คือเข้ามาในการฝึกออนไลน์เนี่ย ร่างกายเขาฝึกสตูมาประมาณห้าปีขึ้นแล้วอะ แต่ร่างกายของเขาเท่าที่โน้ตในการเรียนรูปแบบของโน้ตเนี่ย คือร่างกายเขาอะไม่ได้เลย หมายถึงว่าอาจจะยืนแบบผิด alignment บ้าง ไม่ลงตัวบ้างอะไรเงี้ย
อื ม
พอเรามาช่วยปรับปุ๊บ แล้วเขารู้สึกว่ามันดีขึ้น เขาเลยบอกว่าหนูฝึกมานานแล้ว แต่ทีเนี้ยไม่มีใครช่วยบอกหนูเลย อ่า เหมือนอย่างที่ครูเบียร์ว่า ถ้าเราไปสตูแล้วมันไม่ได้เกิดการเข้าใจลึกซึ้งขึ้น ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้ ไม่ได้ดีกว่า เผอิญวันนั้นโน้ตมันเป็นออนไลน์แล้วโน้ตเหลือแค่สามคนอย่างเงี้ย แล้วโน้ตเจาะเข้าไปให้เขาว่าแบบ เออ ลองฝึกยืนแบบนี้สิ ปรับสะโพกแบบนี้อะไรเงี้ย เขารู้สึกว่ามันเกิดผลลัพธ์ในการใช้กล้ามเนื้อ เขาเลยรู้สึกว่า เออ มันตอบโจทย์ นั่นเป็นว่าออนไลน์เนี่ยเกิดผลลัพธ์มากกว่า เพราะว่าเขาได้ลึกซึ้งกว่า จังหวะตรงนี้ครับ มันแล้วแต่ผู้ฝึกเลยเนาะเบียร์ แล้วก็แล้วแต่ด้วยว่าคุณเนี่ยจะ pick up ให้มันมากขึ้นหรือเปล่าล่ะ แต่ถ้าคุณทำไป
อืม
flat flat แบนๆ ธรรมดาปกติ มันผมคิดว่ามันก็ไม่ต่าง อย่าบอกว่าออนไลน์ไม่ดี หรืออย่าบอกว่าสตูดีกว่า หรืออะไรอย่างเงี้ย ณ ตอนนี้เนาะโน้ตเข้าข้างแบบนี้ แต่เมื่อก่อนโน้ตจะเป็นแบบกากบาทออนไลน์
อืมแต่ว่า
<laughs> แต่ตอนนี้คือเราเข้าใจแล้วว่า อืม
อืมถ้าอย่าง
ใช้ได้อืม
ที่เบียร์ได้ pick up ได้เยอะๆเนี่ยจะเป็นช่วงที่ไป onsite กับครูโน้ตแล้วเหมือนเราเราคุยกันเรื่องการฝึกเรื่อง alignment อะไรเงี้ยพอไปที่สตูเราจะรู้สึกว่าเราเห็นสามร้อยหกสิบองศาแบบเนี้ยค่ะแล้วเราคุยกันได้ในเรื่องที่ละเอียดมากกว่าแต่ว่าออนไลน์อ่ะถามว่าได้ไหมก็ได้แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น
อืม อ๋อเออ เออ
flat screen เราจะไม่ได้เห็นแบบรายละเอียดของการทำอาสนะบางอย่างหรืออะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมอืม ก็จริงๆแล้วก็ก็ถูกส่วนหนึ่งเนาะจริงๆความสดใหม่ energy อ่ะเจอตัวมันโดนกว่าอยู่แล้วเพราะมันมีสัมผัสเอ่อ senses นะครับหรือสัมผัสมันเยอะกว่าอยู่แล้วเนาะแต่ก็เผอิญมันดันเป็น new normal อย่างเงี้ยผมก็พยายามจะหาวิธีให้ออนไลน์เนี่ยมันได้ senses ใกล้ๆกันให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยรวมนะตอนนี้โน้ตบอกว่าขึ้นอยู่กับว่าผู้ฝึกเนี่ย pick up ข้อมูล ได้ลึกซึ้งขึ้นไหมล่ะถ้าได้ผมคิดว่ามันก็ได้ประโยชน์ทั้งคู่ถ้าเราคุยกันแค่นี้นะครับเนาะ
อืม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 
แต่ถ้าเราอยากจะได้อะไรที่มันแบบหรูหราหมาเห่าพรีเมียมกว่านี้ผมคิดว่าจริงๆเจอตัวมันมันมันก็ feel good กว่าอยู่แล้วเพราะมันมี energy เข้ามานะครับเนาะอืม ตอนนี้เราเราไม่เถียงดีกว่าว่าออนไลน์หรือสตูดิ่โอได้อะไรมากกว่าคือเอาจริงๆป่ะ
ใช เบียร์ว่าแต่ละคนน่าจะต้องไปลอง
เธอฝึกก่อน <chuckles>
ต้องไปลองแบบอ่ะลองออนไลน์ซิแล้วก็ลองไปสตูซิแล้วลองดูเบียร์ว่าทั้งครูเบียร์และครูโนตไม่มีใครแบบตอบได้ว่าเราจะต้องเลือกแบบไหน
ใช่เธอต้องฝึกก่อนอืม อืม อืม
น่าจะเป็นตัวเองมากกว่าที่ตอบได้ว่าโอเราแบบ pick up จากส่วนไหนได้มากกว่านะคะ ทางบ้านว่ายังไงบ้างเอ่ย
ใช่
ใครมี
ใช่พี่เบียร์พี่แป๋วบอกว่าเห็นด้วยชอบที่ครูช่วยแนะนำอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เนาะหลักๆคือเอาให้มันลึกซึ้งขึ้นน่ะแล้วก็จริงๆสำคัญสุดคืออย่าเป็นแค่
ความคิดเห็นยังไง
one way communication น่ะจะดีที่สุดคือมี two way เกิดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืม อืม
พี่จุ๊บบอกว่าเป็นนักเรียนใหม่เขาคงคิดว่าเจอครูดีกว่าแม้แต่คนเก่าขณะนี้ <laughs> เขาก็ยังไม่ชอบออนไลน์เหมือนว่าไม่ถูกจริตและไม่สนุกบางคนมีสนุกกับบรรยากาศที่ไปด้วยแต่พี่จุ๊บวันนี้ออนไลน์ก็ยังเปิดใจรับนะครับอืมขอบคุณพี่จุ๊บครับ
จริง
เพราะว่าก็
เหมือนมีเพื่อนฝึกเนาะ
เขาเรียกอะไรดีล่ะมันก็ปรับไปตามหน้างานนะครับก็แต่ความ energy อย่างพี่จุ๊บว่าความอบอุ่นบรรยากาศมันเจอกันจับมือจับไม้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ถือว่าเป็น community ซึ่งการมีสตูฝึกที่สตูมันก็ดีกว่าอยู่แล้วเนาะ ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเจอตัวด้วยแล้วก็ นะครับแม้ว่าอยู่ห่างไกลก็ไม่ลืมฝึกอย่างเงี้ยเออเราชอบแบบเนี้ยนะครับพี่จุ๊บเดี๋ยวดูก่อนว่าถ้ากลับไทยแล้วถ้าได้ไปอยู่แถวนู้นได้ไปฝึกก็จะไปหานะจ๊ะ
เอาไว้เราจัดเป็นอีเวนต์กันนะคะ มาพบปะพูดคุย
เออใช่ใช่ใช่แบบว่า on tour นะครับ